พี่เจมี่มามาไม่เป็นห่วงเลย แต่ดู
หนูดูน้องจะสูงกว่าแล้วนั่นน่ะ
นี่มันลิงชัดๆ แดนนี่เมื่อวานยังกลัวความสูงอยู่เลย
โอ้โหพี่เจมี่ มาว่าสูงไปนะ ลงทำไงอะ
ตอนลงน่าจะยากกว่าตอนขึ้นนะ
ไหนแล้วเนี่ยจะไปไหนอีกเอ้ย ได้เดี๋ยวมามาไปเรียกป๊าป๊าก่อนนะ
ไม่กลัวความสูงแล้วเหรอเอ้ย
พี่เจมี่ขึ้นอันเดียวกับน้องได้ไหมจะได้ช่วยดูน้องหน่อยเนี่ย
อันนี้มันจะ baby เกินไปแล้วไงคะลูก
โอ้ย look at that. What kind of tower? What is that? Ooh, it's a pretty tower. ดูดิ look, a rainbow tower. เอาไปโชว์ป๊าป๊าไป เอาไปโชว์ป๊าป๊าไป <laughs> เห็นไหมเห็นความยากลำบากในการมีแดนนี่เล่นด้วยไหมเมื่อวานมามาบิวลำบากกว่านี้อีก เจออะไรบ้างไหม What is that? นั่นมัน onions. What? โอ้ย อะไรเนี่ย เป็นไงบ้างคะ นักโบราณคดี นักโบราณคดีไม่กลัวแดดไม่กลัวดำก็จะดูไม่เหมือนขุดคนเดียวไม่มีคนอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วคนเยอะมาก นี่ อ่ะไปล้มๆดีกว่าพี่อดอ เย้
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เด็กเป็น EP 2จากแดนนี่ก็คือครั้งแรกแดนนี่มากับมาม่าแล้วครั้งนี้แดนนี่กับป๊าป๊ามาด้วย
โอเค นี่สวนน้ำเปิดแล้วด้วยนู้นดูสิ เมื่อก่อนเจมี่เคยมาเล่นจำได้ปะ แล้วก็วันนี้มีงานด้วยนี่ ทุกเดือนจะมีงาน เดือนละหนึ่งครั้ง ครั้งนี้บังเอิญมาตรงพอดีเราไปดูกันว่า
ที่จริงต้องโพสต์วันนี้นะ เพราะว่ามีแค่วันนี้
<laughs> พรุ่งนี้อีกวัน ไปดูกันว่ามีในงานมีอะไรบ้างกิจกรรมอะไรบ้างต้องลงทะเบียนก่อนตรงนี้ใช่ไหม ลงทะเบียนก่อน เฮ้ยเจมี่มาดู
ขออนุญาตสัมภาษณ์ทีละใคร
ไหนเราลองนี่ไงมาดูต้นแบบก่อนแล้วเดี๋ยวเราประดิษฐ์ได้แบบไหนเอาไปรับ เอาไหม
อ๋อโอเค
แล้วก็ไปเลือกที่เต็นท์ได้เลยว่าจะประดิษฐ์อะไร
ต้นไม้อยู่ด้วย
ก็จะมี living prop บ้านก็ได้หรือว่า
สีน้ำเงินจะเป็นเติมรถไฟเติมน้ำมัน สีเหลืองรถไฟจะร้องปูนปูน สีเขียวจะให้รถไฟเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับผม
แดนนี่ขวา
สีขาวคือรถไฟเปิดไฟข้างหน้านะครับ สีแดงคือรถไฟหยุดนะครับผม
สีขาวคืออะไรนะคะ รถไฟ
รถไฟเปิดไฟครับผม
อ๋อเปิดไฟได้ด้วย
ใช่ครับ เดี๋ยวเข็นไปข้างหน้านิดนึงวางบนรางนี่ สีเขียวทำให้รถไฟถอยหลังนะ
อ๋อพอมันแล้วพอ stop เราจะวิ่งอีกทีทำไงอ่ะ
เข็นไปข้างหน้าครับผม
อ๋อก็เข็นไปเลยใช่ไหม
รถไฟถอยหลัง
โอเค วันนี้คล่องแล้วนะไม่ต้องสอนเลยนะเอาวางก่อนเราต้องเลือกชิ้นส่วนมาวางก่อนแล้วไงต่อ How about green that green เลือกชิ้นส่วนมาวางก่อนหนูพี่เจมี่สนุกใหญ่ละ อ่ะเร็ว ชิ้นส่วนไหนต่อล่ะลูก mission ของพี่เจมี่นี่ก็คือชายอันนี้มันจะ baby เกินไปแล้วไงคะลูกหนูก็ต้องแบบดูซิว่าหนูจะสามารถต่อได้เร็วแค่ไหนอ้าว next ดูซิ how many
แป๊บนึง
monster you can build in maybe 15 minutes. Okay, nice. This will also look cute. โอ้ยพังแล้ว <laughs> This also look cute. On the back also look cute. Snake.
It's a word.
Is a worm or a snake? And what is that?
This is a monkey.
Okay, ลุย
Oh, and this is
Oh, look at that. What kind of tower? What is that? Ooh, it's a pretty tower. ดูดิ Look, a rainbow tower. เอาไปโชว์ป๊าป๊าไป เอาไปโชว์ป๊าป๊าไป <laughs> เอาไปโชว์ป๊าป๊าไป <laughs> So what you built? อ๋ออะไรก็นี่ what พี่ Jamie built. Oh, nice. What is it? What is it? Tower? Dany Tower. โอเคหนึ่งรอบก็คือ 45 นาทีอะได้อะไรมั่ง
ก็คือตรงนี้ก็คือเป็นแบบที่เป็นคอนเทนเนอร์แต่ว่าไม่ค่อย work
<laughs>
ไม่ work พังหมดแล้ว
เห็นไหมเห็นความยากลำบากในการมีแดนนี่เล่นด้วยไหมเมื่อวานมามาบิวลำบากกว่านี้อีก
เจมี่จะเตรียมตัวว่าแบบนี้ถ้ารถไฟ เดี๋ยวเจมี่จะ ก็คือน้ำมัน
แล้วก็
แล้วก็ต่อมา
อ๋อหยุดเติมน้ำมันเมื่อกี้
ก็คือตรงนี้ก็คือ station ว่าปิดไม่ให้คนเข้า
มาแล้วเก็บแดนนี่ช่วยเก็บเลยครับเก็บเลย
แล้วพวกนี้ก็คือของ decoration ที่มีมือด้วยแต่ว่าป๊าป๊าแยกเลย
โอเค creation ของพี่เจมี่ก็คือเป็นเด็กที่ไม่ชอบต่อตามแบบ อะไรก็ได้ที่มันไม่เหมือนแบบใช่ไหมเนี่ยอะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ย ฮะปั๊มน้ำมัน
สร้างโครงสร้างบ้าน
แล้วนั่นอะไร
ประตู
วันนี้จะลำบากหน่อยนะ คนเยอะก็เลยต้องอุปกรณ์ไม่ค่อยมี บ้านของเรา เสร็จแล้ว all done คืออะไร door แล้วนี่อะไร สรุปมันเป็นบ้านหรือเป็นที่เล่นน้องฮะให้เดินเล่นเหรอ balance เหรอ
ทำสูงขึ้นไปอีกน่าจะยากสุดๆ
นู่นเป็นที่เดินเล่นน้อง
บ้านที่เป็นก็เป็นโครงสร้างแค่นี้แหละ
อ่ะ เสร็จยัง อะดอ นี่ ข้อดีของการที่คนเยอะก็คือนี่ คนเยอะมากนะคะ ไม่มีอุปกรณ์เหลือเลยต้องสร้าง door เองอามุด เย้โอเคเก็บ โอเค snack เปลี่ยนเป็นสีเดียวเรียงแบบสีเดียวกันนะเดี๋ยวพี่ก็จะได้เก็บนี่เอาอีกแล้วนะ ให้ขุดไดโนเสาร์ไม่ได้ให้กบไดโนเสาร์นู่นไปช่วยพี่เจมี่ตรงนู้นไป เจออะไรมั้งไหม What is that? นั่นมัน onions. What? นี่ไม่ใช่แล้ว นี่มันขยะ มันขยะ พี่เจมี่ ทำอะไร Digging. สู้แดดใช่ไหม พอแดดออกก็จะไม่ค่อยมีคน ส่วนเจ้าตัวนี้ เป็นไงครับ ขุดเจออะไรบ้างครับ หืม โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย เจมี่ Dany มาเล่นล่มๆไหมพี่เจมี่นำน้องมาเล่นล่มๆไหม โอ้ย ล่มๆดีกว่าไหมเนี่ย ก็คือถ้าสู้แดดนะคะ ถ้าไม่กลัวแดดก็จะไม่มีคน เช่นนี้เป็นต้น นะ คนก็จะอยู่ในร่มกัน ส่วนไอ้เจ้าเด็กสองตัวนี้ก็ ก็คือไอ้นี้แหละไดโนเสาร์ที่เขาหากันหรือเปล่าก็คือไอ้โครงกระดูกนี่แหละใช่ไหม เป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรก็ต้องลองเขี่ยดูนะ มาว่าหมายถึงไอ้ชิ้นนี้แหละ น่าจะหมายถึงชิ้นนี้นะเนี่ย มาว่าใช่แหละชิ้นนี้แหละ เฮ้ยวางลงไปเถอะมันข้างในเอ้ย ปิดไว้ปิดไว้
ทำไมอ่ะ
ปิดไว้สกปรกข้างในมีแมลงอะไรด้วย โอเค
ข้างในมีอะไรนะ
มันเหมือนแบบมีอุ้ยตรงนี้เป็นหัวมันเราลองดูดิหัวมัน
Dinosaurs.
ก็เป็นไดโนเสาร์ที่คอยาวมาก พันหนึ่งทีเดียว เป็นไงบ้างคะ นักโบราณคดี นักโบราณคดีไม่กลัวแดดไม่กลัวดำก็จะดูไม่เหมือนขุดคนเดียวไม่มีคนอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วคนเยอะมาก นี่ ไปล้มๆดีกว่าพี่แดนพี่เจมี่มาเร็ว เขายังชั่วมาขุดในร่มดีกว่าเนาะ เป็นไงบ้างคะในร่มตรงแถวนี้มีอะไรบ้างคะ พี่เจมี่ทา ไหนไหนดูซิ
ขุดดิ ขุดไปดี
ขุดสิขุดสินี่ไม่ใช่อุปกรณ์ขุดน่ะ อันนี้เป็นอันเดียวที่มาม่าไม่เคยถ่ายเพราะว่าน้องเขาปีนไม่ได้มันต้อง7 ขวบขึ้นไป
ก็จริงนะกดเขียวจริงๆ
อ่ะขึ้นไปสุดเลยนะไป ขึ้นไปแล้ว Mission Today นู่น ไหวไหมเนี่ย หนูดูน้องจะสูงกว่าแล้วนั่นน่ะนู่นนู่นดูน้องดูน้องนู่น นี่สูงมากเลยนะเองเราขึ้นมาอย่างนี้เราจะลงยังไงฮะ จะลงในท่าไหนเนี่ยฮะ ไหนโอ้โน่นพี่เจมี่ดูดิ นี่น่ากลัวกว่าโอ้โหพี่เจมี่ มาว่าสูงไปนะ สูงไปไหมเนี่ยเดี๋ยวเรียกป๊ามาดูก่อนนะ โอ้โหสูงขนาดนี้เลยเหรอพี่เจมี่ ไหวเหรอแล้วตอนลงทำไงอ่ะ
เครื่องนี้อยู่
ไหนแล้วเนี่ยจะไปไหนอีกเอ้ย ได้เดี๋ยวมามาไปเรียกป๊าป๊าก่อนนะ เมื่อยเด้นี่มันลิงชัดๆเลยนะเนี่ย เท่อะดิ ดูน้องนั่งมองอยู่นี่ นี่ไป วิ่งลงเหรอระวังชนน้องนะ อ่ะค่อยๆขึ้นนะ โอเค พี่เจมี่ขึ้นอันเดียวกับน้องได้ไหมจะได้ช่วยดูน้องโอ้ยระวังนะ เจ็บตูดไหมนั่น พี่เจมี่ขึ้นอันเดียวกับน้องได้ไหมจะได้ช่วยดูน้องหน่อยเนี่ย โอ้โหวันนี้คิวยาวมากนะคะสไลเดอร์ ไป
ชอบ
ทำไมเสียงเบาจังเลยวันนี้ฮะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด
หมดแรงใช่ไหม
subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
bye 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 พิพิธภัณฑ์เด็กไหน bye bye พิพิธภัณฑ์เด็ก เจอกันใหม่นะครับมาบ่อยๆเพราะมันฟรีเนี่ยแหละใช่ไหม
มาบ่อยๆ